มาต่อกันที่
อืม
Paris Fashion Week กันดีกว่านะฮะเราได้มีโอกาสพูดถึงสาวโรเซ่ไปก่อนหน้านี้แล้วจาก Blackpink เนาะสำหรับงาน Fashion Week ในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของหนุ่มๆกันบ้างดีกว่ามาร์คต้วนนะฮะสมาชิกวง ก็อตเซเว่น เห็นว่าแฟชั่นจัดเต็มไม่แพ้กัน เรียกว่าแรงไม่แผ่วจริงเลยนะฮะสำหรับพี่มาร์คหรือว่ามาร์คต้วนนั่นเองนะครับแรปเปอร์คนฮอตของบอยแบนด์ ก็อตเซเว่น หลังจากที่แจ้งข่าวกันไปแหละว่าหนุ่มคนนี้ล่าสุดลัดฟ้าจากอเมริกานะไปร่วมงาน Paris Fashion Week ที่ฝรั่งเศส แล้วก็มีแฮชแท็กเกิดขึ้นมา Mark Tuan underscore Paris Fashion Week ที่ครองเทรนด์ Twitter ทั้งในไทยเองเกาหลีเองนะฮะแล้วก็ฝรั่งเศสด้วยแล้วก็อีกหลายชาติทั่วโลกเลยแต่ว่าก็เป็นประเด็นความฮอตเน้นๆในโลกของแฟชั่นของมาร์คเองไม่ว่าจะด้วยลุคฮิปฮอป boy แห่งโลกอนาคตเดี๋ยวเรามีภาพไปดูกันด้วยนะครับในชุดสีเทาตัดกับสีแดงแล้วก็สีเขียวสดที่เขาสวมเนี่ยมาร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ Raf Simons นะฮะดีไซเนอร์ดังชาวเบลเยียมครับหรือว่าจะเป็นลุคของหนุ่ม metrosexual สุดฮิปแห่งอนาคตในธีม Men in Black ด้วยก็มากับรองเท้าส้นสูงสุดล้ำที่หนุ่มมาร์คเนี่ยสวมเข้ากับชุด Will Chan นะฮะ Creative Director คนสนิทของคนสนิทนะฮะระหว่างที่ไปชมโชว์ของแบรนด์ Rick Owens ซึ่งงานนี้แฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตก็หลังจากที่เห็นช็อตเด็ดนี้ก็เลยทำการเปิดราคาของชุดนี่แหละเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งชุดเลยนะครับมาจาก Collection Fall สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Rick Owens เองนะฮะซึ่งจัมป์สูทสีดำเนี่ยราคาที่ดูนะตอนนี้นะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทรองเท้าส้นสูงประมาณ เก้าหมื่น บาทส่วนแว่นตาก็ราคาประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับโอ้โหแต่ว่า Rick Owens เป็นเป็นเป็นแบรนด์ที่ผมชอบนะแต่ถ้าเกิดแต่งได้เนี่ยมันต้องมีความมั่นใจมากแล้วก็ต้องเป็นคนที่ล้ำมากจริง
อือฮึ ค่ะ คือ คือแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะแรงจริง ๆ นะคะสำหรับผู้ชายที่ชอบแต่งตัวในสไตล์แบบว่าแบบแรง
ๆใช่
ๆ เปรี้ยว ๆ นิดหนึ่งเนาะ
ใช่